เออย้อมขาเสร็จมันก็ย้อมตัวนี้
แอน อืม
อย่างนั้นก็ย้อมอันนี้ก่อนบางทีพวกนี้มันลงไปมันจะดับ
ตายแล้ว ช่างสีแต่กลัวเปื้อนอะไรวะ
ช่วยมันไม่หนี
อ้าวนี่เป็นการนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ย้อมสีไม้นะครับ
แสดงว่าถ้าตูสองตูสามได้เลยเหรอวะ
สีที่ต้องการก็เป็นสี
แล้วแล้วมึงเคยเห็นไหมปลาหมอตาม
สีที่ต้องการเป็นสีเขาเรียกนะสีประดู่เนาะ
ประดูครับประดูแดง
สีประดู่ออกแดงๆนะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการย้อมสีนะครับตาต้านะครับวันนี้ดูขยันมากครับ
มาเลย
เป็นนายแบบนะครับวันนี้
ผมขอเพลงกันนะครับ
วิธีการวนนะครับการย้อมนะครับการวนสีนะครับให้เป็นรูปก้นหอยนะครับ น้ำหนักที่ใช้นะครับจากแรงที่เรามีก็
จริงพูดว่าไงนะ
ยุ้มลงไปนะครับยุ้มลงไป
อะไรเมื่อกี้พูดว่าไงนะอะไร
ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
นี่อะไร
นะครับ
เฮ้ยเป็นไร ปลาหมอตายเพราะปากเนี่ยเดี๋ยวดิงตายเพราะโดนคนตี
ปลาหมอตายเพราะคนกิน มันผิดตรงไหน เฮ้ย
อันนี้เมื่อกี้หลังจากนะครับดูขั้นตอนครับจากพี่แล้วก็คำแนะนำอีกนิดนึงครับก็มา ลองฝึกทำเองนะครับดูว่าจะเป็นยังไง
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
เรามีผ้าแห้งยังไง
เอามาแล้ว
ผ้าแห้งเราเอาไว้เช็ด
ลบดิ
ไหนล่ะเก้าอี้ทั้งแผนกมีแค่นี้เหรอ
ก็มีแค่นี้ครับเอากลุ่มใครกลุ่มมันไม่ใช่เหรอครับ
ฮะ
ไอโชว์มาผมล็อก
เดี๋ยวมาไม่ได้ท้าให้เขานะครับไม่ใช่ครับ
โอ้เก้าอี้ให้ให้เอาคนละตัวนะมาเอาตัวหนึ่งต่อสองคนบะ
มันไม่มีโต๊ะไงครับ
โอ้ยอยู่ข้างในไง
เสื้อ
เออเอาเอาเอายอมยอมมันก็ไม่ครบมาดิ เถียงเถียงตลอด
อาทิตย์เดียวเสื้อเป็นคนพูดแบบนี้ครับเสื้อบอกว่างั้นไม่มีก็ไม่เป็นไรงั้นรวมกันก็ได้ผมก็เลยรวมกับเพื่อนเลยครับ
เถียงเรื่อยเนี่ย
เอา
แขไปเรื่อย
เสื้อพูดนะครับ
ไม่มีคลิปไม่มีอะไรเลย แสดงว่าไม่เกิดขึ้นจริง
เก้าอี้โชว์อยู่ไหนวะ
อ๋อไอ้ไอ้จ้ามทา ของของ ไอ้จ้ามทาของเนี่ยอยู่เนี่ย
ทาเลยทาเลย
เอาไอ้เหี้ยจ้าขโมย
ทำเป็นวนเป็นก้นหอยจาน
ขโมยกลุ่มเรากลุ่มมันโอ้
เจ๊ เอานี่ไหมนะ
มาเซอร์ว่ามันน่าจะขาดเก้าอี้ตัวหนึ่ง
ก็ไออาร์ตกับโก้ครับ อีกตัวหนึ่ง เอาเอาผ้าไหนดี มีผ้าอยู่ข้างในไหม
เอาผ้านี่มาดิ ทำไมทำเป็นก้นหอยครับเสื้อ
ไม่มี
มันเป็นเทคนิคครับมันเป็น มันเป็นสิ่งที่เขาทำกันตามๆมาแล้ว นึกนึกภาพไหมเสี้ยนไม้ที่มันสนกันอะ บางทีมันออกซ้ายออกขวาบางทีมันลงข้างล่างใช่ไหมการวนแบบนั้นอะมันจะทำให้สีมันเข้าไปในเนื้อไม้ได้ดี
ใช้ผ้าไหนดีครับ
ต้องมีครับต้องหาครับ ต้องหา อาจารย์ ชุ่มแบบเอาแบบชุ่มๆหน่อย อืม นั่นละ เสร็จแล้วไม่ต้องรอนะครับ ทิ้งไว้ประมาณเท่าไหร่นะพี่เขาบอกประมาณสองสามนาทีแล้วตามเช็ดนะครับ
สองถึงสามนาทีครับ
แล้วไอ
ถ้าชุบน้ำ
ไอ
ให้มันเสิร์ฟ
บูมมัน มันมันจะเออมันใส่ไม่ไม่มันจะโดนกางเกงเราอะเอาดีๆนะ
เละไป บูมมันเละไป
เออ
ทำดีๆ
เออผมจักความอยู่ยัง